นี่นะครับเอาหนึ่งหนึ่งเบิ้งเบิ้งใส่ความพยายาม
โอ้ย กอหนึ่ง
เห็ดปลายขาวหนึ่งเห็นนะครับ
จังเห็นตัวอยู่ไอ้วิน
เห็นไหมครับเพื่อนพี่น้อง
บ่แม่นมุนออกแล้วเนาะโอ้ย
คุณนะ
นี่หลังนี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ปลาซิวเขานะ โอ
ดี้ ดิ
นี่นะครับ
โอ้ย
ทั้งปูทั้งปลา
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวินกับหนึ่งใน สายของที่ไหนน้องหนึ่งมื้อนี้
สายๆของวันที่สิบห้าจ้าตรงกับวันพุธจ้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้เรามาใส่ตุ่มนะครับผมใส่ตุ่มปลาตุ่มมุ้งนี่แหละน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าเมื่อวานนี่บอกวันที่ผิดเนาะ
เมื่อวานน้องหนึ่งบอกวันที่ผิดนะครับวันนี้ก็มาลำโดมหน่อยนะครับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็มานำกันครับ ช่องอีสานบ้านฉันเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เดินทางวันนี้สีคนหน่อยวินเนาะ
มาสี่คนครับไปลุ้นกันเบิ่งครับสิได้ยังไงเพราะว่าใส่ไว้แล้วเนาะ
จ้ะ
ในเวลายามแล้วครับบ่ายโมงตรงแล้วมื้อนี้ครับนะครับ
ป่าจ้า
นี่แหละนะครับสภาพลำโดมหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นหาดเป็นแกงมานำนะครับพูน เราอยู่กับบ่าวหน้าอยู่ถึงพุ่นนะครับ ก็ใส่สลับกันไป มื้อนี้มานำกันสี่คนขึ้นน้องหนึ่งบอกนะครับไปไปลุ้นกันเบิ่งครับ นะครับเพื่อนรวมเดินทางมาหากินน้ำกันมื้อนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับช่องอีสานบ้านฉันนะครับ เพื่อนก็เชี่ยวชาญด้านการใส่ตุ่มขนาดนะครับ ก็มานำกัน
อยู่บ่อยากย่างผ่าตุ่ม
บ้านเดียวกันนี่แหละนะครับเป็นหมู่เป็นพวกกันนี่แหละนะครับผม สิมักไปนำกันตลอดนะครับ
อาจารย์ลุ้นน้ำกันจ้าสิหมานบ่จ้า
ครับผม นั่นแหละน้องหนึ่ง ล้างหนึ่งอยู่มังหันละครับนะ ข้าง กอเตยน้ำ เป็นจังได้หนึ่งหนึ่ง
โอ้บ่เห็นหยังเลยวิ
ใส่ขึ้นมาถึงผีก้อนนะครับ
น้ำใสได้นี่เนาะ
ต้องได้ยามอยู่ผีก้อน
นี่ โอ้ยมีอยู่ตัวงามๆคุณน่ะ
โอ้ ปลาซิวเขา
อุ้ยปลาซิวเขาไอ้วินมีแต่ตัวงามๆ
มาเอามาเท
เอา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 
สวย
เมื่อวานมันยำมันยำ
<laughs> มันนี่ตัวงาม
มีนี่ตัวงามอยู่
หวานก็มีงามเหมือนกันเด้อหนึ่ง
ผู้วินเมืองตูเพิ่นหางเหลืองนี่นี่เนาะ
แมน
โอ้ยลงน้ำ บุเปียกมาสู่ทางมาลงน้ำจะได้จังเย็นแห้งเด้อพูดนะ
ผู้ใส่นั่น เปียกหอดแอวนะครับ
โตะขอน้ำ
นี่อีกลังหนึ่งครับ อยู่ถึงนี่ได้ใส่ขึ้นมาสองนะครับบัดนี้จังสิได้ลงไปพุ่นละครับบัด
เย็นสดชื่น มีน้ำใสไอ้บิน เอาเอา
ขาอย่างนะ
นี่ น้ำใสปลาซิวเขา <laughs> พุ่นน่ะโตพุ่นนู้
นี่จักตัวหนึ่งหนึ่ง
หาหกโตอยู่วินจะว่าโตอ่ะเพิ่นเป็นปลาซิวน้ำใส น้ำไหลเนาะ
แม่น
น่ะมันจิล่ะ
ปลาซิวหางเหลืองบ่
แม่นหางเหลือง
ซิวข้าว
ปวดตัวปลา
นะครับ
งามๆจ้ะ
นี่อีกลังหนึ่งนะครับ
นี่ล้างหัวขวนเลยเด้
<laughs> ขึ้นไปถึงมันก็เป็นว่างเลิกนะครับ ก็เลยได้ไวลงมาทางนี้
มันเป็นเดียวซะบ่เนาะหลังนี้เนาะ
คือว่าลังนี้
บ่เห็นปลาลอยน้ำใสปานนี้ โอ้ยสี่ห้าโต
นี่อยู่มันบ่
ซันเดย์บ่เตียวบ่เตียว
<laughs>
มีอยู่
ปลาซิวเขาคือเก่าครับ
พี่ไอ้วินนะพี่ มีคนเจียวไอ้วินยังมีอยู่น่ะ เป็นปลาซิวเขาคือเก่า
นี่
เออ หลังนี้น้ำใสใจจริงอยู่บ่เนี่ยวิน
ใสเหมือนเดิมใสเบิดเลยนี่
ตัวนี้ใสลอยเด้อตัวนี้
เห็นตัวปลาอยู่บ่นึง
โอ้ ตัวนี้ยังว่าใสลอยพุ่นพุ่น นี่แน่อยู่
เดี๋ยวเด้อออกเบิดได้ขาดลีลา
พุ่นนั่นเห็นบ่นี่
นี่นะครับ
ตัวนี้ใสจริงตัวนี้
ส่วนมากน้ำแนวนี่สิเป็นปลาซิวเขาเนาะหนึ่งลาย
แม่นจ้ะ
มองแบบเมื่อวานนี้น้ำบ่ไหลนั่น นี่ครับยังเหลืออีกได้ครับพี่ เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง
ลอยเล่นเสืออยู่เนาะ
โอ้นะครับ
มาเด้อไอ้วิน
ไปไปเทหนึ่งหนึ่งครับ
ใส่ตุ่มแล้วบัดยามผัดแดดแดด
<laughs> อากาศคือฝนสิตกนี่เนาะครับ
โอ้ โอ้ย ตัวใหญ่เนาะ
เมื่อเช้านี่ครับ
ตรงนี้
ถึงหนาวถึงครึม แต่ว่าหนาวบ่แห้งครับอากาศนั่นเพิ่มขึ้นมาหลายองศาอยู่สิบเก้าองศานะครับ
โอ้ ตูปลาผู้นายไอ้วิน
วังหกโมงเช้าตีห้าถึงหกโมงเช้าผมเบิ่ง
พี่ขี้เดือดว่าท่านออกพี่
ในอุณหภูมินะครับ
เอา ให้เขากระติกจังได้จังโดดออกใช่ล่ะ
ปลาอย่างนี้
ปลาขี้เดือดเอานั่น
เก็บใจเด้อ
หยุดคือสิปล่อยปลาไว้แต่มื้อนี้
อ๋อ ไปไปซะหนึ่งหนึ่ง
ปล่อยมันมา
ปลากิเดือด นี่อีกหนึ่งหนึ่งลังหนึ่ง ใจใหม่พี่ อยู่แถวเงาเงาเพิ่นพุ่น หลังนี้แห้ง ใช่แล้วบ่ค่อยเห็นปลาเลยครับมาจอบเบิ่ง เพิ่นอยู่มืดบ่จัก หรือว่าสันก็บ่เข้านะครับ เนี่ยเฮามันนี่ก็เป็นโค้งไก่กับลำเขากับห่ำนี่แหละน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ใบใหม่คือหลายใช่
เปื่อบ่
นั่นดีเออมีเขากับปูเด้อบาทนี่ลังนี่
นี่นะครับ
โอ้ยใบใหม่
ไก่หลุดลงมาเลยนะครับปูหินเนาะ
แม่นปูหินเดิมมาอีกแล้ว อือ ที่บ่ได้เลือกว่าสบนี่ไอ้วิ่งพุ่นนะ
ใหม่ๆหลายเนาะ
แม่น
เอาเทออกใส่กระตาทีละหนึ่ง
เนี่ยอันนี้
เทใส่ฟ้าไปนี่
แยกเอา
เต้นออกบ่
เป็นอยู่ดอก เดี๋ยวฉันขี่เอา
สิประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวฉันเก็บออกเนาะ
แมน
ตูปลาก็มีงามอยู่แต่ว่า ใบใหม่เพิ่นหลาย
ใส่ไปเลยหนึ่งหนึ่ง แล้วจึงเก็บออกเอา
ดี
นี่นะครับ
เดี๋ยวเก็บใบใหม่ออกเอาเนาะ
แมน ไปดูหลังต่อไปครับ หลังที่หกบนหนึ่งหนึ่งนี่
นี่ปลากำลังมาตอม
เพราะว่าแดดเพิ่นแดดเพิ่นกำลังออกนะครับ
กำลังแดด บัดนี้ก็ยามเมื่อพอดี
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นมามาไกลเนาะ
แมน ไปละตัวปลา
ขี่แล้วตัวปลาที่หาตัววิน
อ่ะเบิ่งไกลๆนะครับ
ก็ก็ยังบ่ทันเผาได้ <laughs> ยังมีอยู่
<laughs> ตัวใหญ่นะครับ
ตัวปัญหานี่ เป็นปลาอันเขา หลายๆอีกเลยวิน
ปลาซิวเขาตีนตัวนี้ปลาไทยปลาสอย แล้วนั่นอีกลังหนึ่ง
อืม
น้ำเห็นเนี่ยเห็นผืนอยู่ได้ครับแต่ว่า เลิกอยู่เนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นจังได
อืออืออือขอยังเนาะ ฮะ เด้มีอยู่มีอยู่
โอ้ยหลังนี้ตัวงามอยู่ครับ มาขึ้นมาถึงพี่บ้าน
ขึ้นไปที่ให้เย็นเลย นี่สะสมไปเรื่อยๆเนาะ
และอีกหลายหลังอยู่ครับ
อุ้ย
ส้มใส่ก่อนพละลุนเบิ่งนะครับ
ตัวโดนๆพูดละหน่อยวินตัวนี้ก็สิบ่โดนปานใดเพราะว่าใส่แล้วก็
แม่น
ยามลุบไปเนาะ
ปูหินนี่ปล่อยไปนำก็มีได้ครับนี่เพราะว่าเพิ่นบ่หลายเนาะน้องหนึงเนาะ
จ้ะ
อีกหลังหนึ่งน้องหนึง
โอ้ย อันนั้นคือรอยไอ้วิน
ฮะ
อันนี้คือรอย
ห้ามเบิดบ่
โอ้ยบ่เคยเห็นหำเบิดจักเทื่อจักเป็นแนวใด
<laughs> เนี่ยห้ามลอยบ่
เนี่ยหัวหำลอยคือหำนักหำบ่บ่แม่นบ่เบิด เอา ปลา
มันจิกตัว
ไอ้ตัวสิบกูโตอยู่
อ่ะมาเทถึงพี่
จ้ะ
แต่เนี่ยจะเป็นตัวงามนะน้อง
แม่นจ้ะ ส่วนมากก็เป็นปลาซิวเขานำ
เบิดแล้วบ่
ทองคำตัววินได้ลงเอาออกเลย
ไปเบิ่งอีกครับ หนึ่ง ใจ หากไม่ดี พี่คือว่าขึ้นเทิงพี่ อาจอบเบื้องหลังนี่ครับ เห็นนะครับ
จังเห็นตัวอยู่ไอ้วิน
เห็นบ่ครับพ่อพี่น้อง
บ่แม่นหมุนออกแล้วโอ้ย
พุ่นน่ะ พุ่น
ว้าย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 หลังนี่ โอ้โอ้โอ้ นี่หลังนี่มาแล้วมาแล้วพุ่นนะ
นี่ปลาซิวเขาครับ ล้วนๆนะครับ
ตัวใหญ่ๆ อุ้ยตัวสวยๆ
นะครับ อีสานบ้านฉันก็เฮอยู่ทางพุ่นนะครับเหมือนกัน
พูดนะไอ้ที่มันสวยจังได้ กระติกก็ไปตะเลลงไหน นั่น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 
นี่นะครับ
คุณ ตัวเพิ่นจ้ามึงเด้อเอาตัวนี้ลงสิคืออยู่เด้อนั่น
นะครับ
พี่กับปูตัวนึงอยู่เถิงพี่
อ่ะไปเบิ่งอีกเนาะ
เดี๋ยวจังเอามันออกเนาะไปหลุนหลังไงอีกเนาะ
หลัง หลังที่เก่าพนหนึ่งนี่
แม่นอยู่บ่ไอ้วินเก่า
เหลืออีกเหลืออีกสิบหลังเนาะ
แล้วอีกสิบหลังจะเพราะว่ามาสิบเก่าหลังเนาะ
หันละหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ปูน้ำไหลเลยบ่ไอ้วิน
ตัวน้ำไหลได้หักไม้ใส่ ปืนเพิ่นบ่แจบ เป็นยังไง
เห็นอยู่โอ้ยห่ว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 ย
ห้ามฟู่
ใส่ ฟูอีกแล้วฟูเบิด ฟูตัวบ่
ถุงห้ามฟู เอาไม้ออกเด้อเอาไม้เต็งไว้
โอ้ยก็สิฟูเพิ่น
น้ำไหลไปหนึ่งหนึ่ง
น้ำไหล โอ้ยมีอยู่เขามีของเพิ่นอยู่ตัวนี้ผู้เด็ก
โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะครับ
อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ ไป
ในรุ่นในเฮ่แนวนี้แล้วนะครับ บรรยากาศดีๆน้ำใสๆเย็นจ้าวเลย
เย็นดีๆวิน
ตัวปลาก็งามๆใสสะอาด
แถมกับปูผมได้สองตัว
ปลาซิวขาวนี่อยากบอกว่าตัวงามแห่งครับ
พูด
นะครับ
ไก่ออกก่อน
เดือดก็มีนะครับ มีอีกลังหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ปลากระทุกเลยไอ้วิน
ปลาซิวคือจังเห็นอยู่
ดิ ดี ตัวใหญ่ๆนี่ก็ใหญ่
มีสะทุงพร้อมนะครับ
ไปทุ่งพร้อม
ปลาซิวเฮา
แล้วหนึ่งตัว โอ้ตัวนี้ก็งามด้วยวิน ตัวเพิ่น ใส่สวยเอ้าใส่สวยๆคือออกมาจากเอ้าฮะ
เอา ตุ่มขาดบนตรงนึง
ตุ้มคาด ตุ้มคาดแค่นี้นี่ โอ้ย
มันออกไปหลายตัวหรือเปล่า
หลายดอกไปจัก นี่พี่เหียงมาทางนอกก็มี
เป็นบ่
ให้จังเก็บใส่
เก็บใส่ มาออกให้เบิดบาน
จ้ะ
นี่นี่อีกหลังหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ป๊าดไอ้วิน กระปู
กับ กระปูบนหนึ่ง
กระปูหรือปลา มองหมออยู่ด้วยล่ะเนาะ
มีสุ่มเนี่ยนี้ ฝ่าโยกเด้อหนึ่งหนึ่ง
ก็สิออกเนาะ ไอ้วิน ปูนี่ นั่น
นะครับ
กระปูอยู่เรื่องอันนี้
มาเอาขึ้นมาพี่บาน
ออกได้บ่ผุนลอยเต็มอยู่
<laughs>
กระปูบ่ลง อย่างไรเนาะมันนี่วิน เล็กๆผสมหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเราหาเห็ดนำอยู่ตรงนึง ปลาตัวใหญ่ดีนะครับ
แม่นจ้ะ
กันเขาหลายๆขึ้นเมื่อวานรุ่นนี้โอ้ยก็สิครับ
อุ้ยตุ่มแตกเลยไอ้วิน อีหลี
<laughs> มันแตกดอกตรงนึงเป็นผาอยู่ปานนี้
แตก บ่แตกจะได้หลุมทับเผาดิ ว่างนี้ว่างใหญ่ดิเนี่ยไอ้วิน
วางยาว
เหงาแห้ง พวกเราถือกันไปได้ก็บางเหงา
<laughs> กันหามหลายนี่เนาะ
แป๊กตัวโอ้ย สองโต
สองตัวกับกระปูตัวหนึ่งนะครับ
สองโตกับกระปูตัวนึง
อ่ะใส่เลย
จ้ะ
ปลาซิวเขายังมาทันฝ่าวอยู่เนาะ
นางบ้านเฝ้า
อยู่พูนอีกหลังหนึ่งนะครับมุมนะ
โอ้ หลังนี้ขึ้นมาด้วยความเสี่ยงเถอะเนาะ
หนึ่งไต่คอนไปเลย
ใส่ดอกก่อนไง
คอนใหญ่อยู่นะครับ พุ่นละมุมสายมือแล้วได้น้องหนึ่ง ดอกไม้โลน ดอกย่างโลนแซวเลยนะครับพร้อมกลุ่มเลยนะมัน มีพอโตบ่น้องหนึ่ง
ได้เด้อไอ้วิน อุ้ยบ่ถึงเอาไม่มาทำแม่
ถึงแล้วบ่บัน
โอ้น้ำใจแห้งไอ้วินเพิ่นหนาว สี่หาตัว โอ้
อาศัยเลยน้องหนึ่ง
จ้ะ
ไปลุ้นอีกครับ นี่แหละครับคันน้ำว่างเลิกๆเพิ่น สิเป็นแสลงกันเนี่ยได้ครับกับ ตุ่มมุงชนิดนี้นะครับ เป็นว่างเลิกๆว่างยาวๆเนี่ยนี้นะครับพุ่นนะ นี่อีกหลังหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะหนาเห็นวัน ทางพุ่นบ่
นี่ ก็ดีอากาศก็หนาว
เริ่มหนาวมาแล้วเด้อครับ <laughs> บ้านคึมมื้อเช้า
อ้าวบ่เผาบ่เผา
โอ้ มีแน่ตัวปลาซิวขาวอีกแล้วครับ
คืออีก จ้ะ
โอ้ครับเสียงน้ำตกดังซาซาอยู่
นั่งในซิ่วเขาลัง
แถวนี้ถ้าบ่ไกลแน่นี่เป็นหม่องท่องเที่ยวอย่างดีเลยนะน้องหนึ่ง
อืมจ้ะมันตกเย็นน้ำเย็นดีเนาะ
น้ำตกแก่งหินนี่ อยู่ฮอดแหลงหมดนะครับ
น่ะ
นะครับ นี่อีกหลังหนึ่งนะครับ
ยังพูดจริงได้เว้ย
หลังนี้เป็นเพิ่นแยกออกมานะครับ ที่เห็นปลาลอยอยู่ทางนอกอยู่
อุ้ยกระปู มันขาดนะบอกอุ้ยพุ่นน่ะ
ปุด
กระปูกระปูพี่
<laughs> แย่งกันแซวอยู่
ขาดแท้ท่านแนวนี่ โอ้ย
<laughs> ทั้งปูทั้งปลา
กระปูพุ่นน่ะ ปลาคอกัง ปลาซิวเขา ตุ่มตุ่มก่อน
อ่ะนี่เด้ตัวหนึ่งกระปู
นั่น
<laughs> ไปเอาไปเทถึงไป
ไป เอาใส่จ้า โอ้เสียเสียเสียนักเกือบบูด <laughs> มันมันนักบ่านักเกือบบูดเสียเสียเลย
เมื่อคืนเมื่อวานนี่หนึ่งหนึ่งว่านน้ำคอน
ว่าน้ำฝนเนาะมันนี้น้ำลาย
มันนี้ลำน้ำสายยาวครับ
ไอ้กังกระปู
นี่นะครับปูก็สิเดี๋ยวออกคือเก่าแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
อ่ะใกล้ๆกันอยู่นี่อีกหลังหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ต้องค่อยบอกได้ครับเพราะว่าหลังหนึ่งยางถึงโขกพุ่นนะครับกับสาวอยู่นะครับ
บ่ได้มาบ่ได้มาน้ำเด้อในน่ะ ด
โอ้
ี พุ่นกระปูก็มี เอา
ปลาอย่างเนี้ยหนึ่งหนึ่ง
ปลาซิวเขา
จบหน้าหมูเบิ้ง
ซิวเขาอย่างเดียว ดิ
นี่นะครับ ไป เอามาใส่อีก ใส่หาเอาแต่แล้วนะครับมองบ่เคยมาน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ามองเคยไปเที่ยสองเที่ยสามนี่ก็สิฮู้มองได้เพิ่นถือบ่ถือได้ครับ
เดี๋ยวจะไปเก็บเอาเนาะกระปูเนาะ
นี่นี่ครับบนตัวปลาซิวก็งามขนาด อ่ะลุ้นกันดีครับ
ตอมขนาดเลย
หลังรองสุดท้ายนะครับ ปลามาตอมมาตรงนึง
ตอมอยู่แต่ว่าบ่ บ่เป็นออกเลยบ่
ขาดบ่ตุ่ม
นั่น มีแต่กระปูกับปลา สองสามตัว
มันเป็นตุ่มขาดมันตรงนึง
บ่หูเด้อกระปูเขานี่บ่แน่เด้อ
เอาไปใส่เลย
จ้ะ
เบื้องหลังสุดท้ายนะครับบาน
ที่ถ่ายแล้วถ่ายชุด
หลังที่สิบเก้า ใส่เป็นหลังแหลกครับโดนกมู
ฮึ
เอา บ่มีหยังเลยทางนี้ คือเป็นแนว
โดนซื่อๆ เอาคือเป็นจังสั้น
ไปเลาะขึ้นไปเทิงเลยนะครับบัน
ทางเขาทางเมืองเนาะ
พุ่นละทางเมื่อนะครับ พุ่น เจ้าอยู่กับบ่าวไหนก็ย่างก่อนพุ่นนะครับ เห็นแต่เสือเหลืองๆแบบๆอยู่พุ่น ไปย่างไปพุ่นละครับไปสรุปคลิปอยู่ทางจอดรถจอดพุ่นละเนาะ
จ้ะ
อ่ะ ระหว่างทางขึ้นมาหารถนะครับ น้องหนึ่งพอยังครับ แม่นเฮ็ดบ่
โอ้ยบดกัน นี่เงาโอ้ยยังไง พยอมบ่
เงา ต้นหั่ง
อุ้ย
นี่ละเต็งลัง
อ่อนอยู่ตัวนี้ อืม สวยๆ
เป็นเงาเป็นกอเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆนี่นะครับเอาหนึ่งหนึ่งเบิ่งเบิ่ง อ่อนลึก แก่
เก็บแนวได้เนาะบาดนี้ใส่เนาะเอาเพิ่น
ดึง
อุ้ยไอ้วิ หาเงาบ่เห็นนี่นี่
เอาทีละดอกทีละหนึ่งหนึ่ง คิดว่ามันอ่อนนี่
โอ้ยเอาคือออกบ่ได้ มันเป็นสิเรามีดใส่เอาบ่พุ่น เพิ่นเกิดอยู่ในหานั้นใหม่พุ่นเบิ่ง
กอใหญ่แห้งนะครับ
เอามีดมาไอ้วิน
ใส่ความพยายาม
โอ้ย กอหนึ่ง
เห็ดปลายขาวหนึ่ง
ปลายขาวไอ้วิน ปาดโธ่เฮ็ดบดขันเก็บยากจังสิบ่สู้ดอกมาสิเอาได้นี่
เออเดี๋ยวสุปบักใหญ่เลยนะครับ
โอ้โห
พอดีสุปใส่กับปลาเขาเลยนะครับ
มันน่ะ โอ้ได้ซุปหนึ่งพอดี
นะ
หน้าแห้งดอกเพิ่น น่ะ
อยู่ในต่อ เต็งหลังนี่นะครับ นี่แล้วนะครับทางยางมากก็จะได้ความอีกห้องหนึ่งนะครับนี่ จึงจะหอดมองจอดรถ น้องหนึ่งว่า บอกพ่อแม่พี่น้องให้แล้วไปเลยนะครับนี่ละรถจอดอยู่ถึงห้องนี้นะครับผมไปเบิ่งผลงาน โดยรวมกันเลยนะครับมื้อนี้ แต่ว่าก็มาพบพ่อเฮ็ดหมานเฮ็ดอยู่นะครับได้ซุปใหญ่หนึ่งนะครับ ปลาเห่ามื้อนี้ได้เกือบ
ปลาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะไอ้วินเนาะเป็นโหลอยู่ดอกเนาะ
แม่นโลกกล้วยแล้วครับเบิ่ง
แม่จะ ส่วนมากเป็นปลาซิวเขาน้อยวินเนาะ
แม่นเป็นปลาซิวเขานะครับ
ส่วนกระปูก็แยกออกมาอยู่จ้ะ
ปูกันนี้นะครับพูด
เห็ดก็ได้ซุปนึงอยู่จ้ะดอกหนาๆเพิ่นเนาะ
นี่นะครับ แม่นเฮ็ดเป็นเฮ็ด
พอดีแสบเลยเห็ดซุปปลายขาวเนาะ
ปลายขาวนะครับนี่ลักษณะ
ก็สิดึงหยาแห้งเพิ่นที่ไหลวินเพิ่นเกิดมาจากอันนั้นเพิ่น
ปลายเพิ่น เงากอใหญ่ขนาดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็มีปลากังปลาหยังน้ำเนียอยู่เนาะน้องหนึงเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าเป็นจังไดน้องหนึงมื้อนี้
พอได้อยู่ได้กินมันอยู่เนาะไอ้วินเนาะมาอยู่หากินเนาะ
แม่นครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินกับพาพี่น้องลงหวยลงห้องเนาะจ้ะกับพ่อเด็กอยู่ได้กินจ้ะพี่น้องได้โลกกูกอยเนาะจ้ะเนาะเป็นป่าเนาะจ้ะเนาะกับปูนี่ก็สิได้ดองนึงเนี่ยแหละจ้ะมาฟูกพ่อเฮ็ดบดอีกซุปนึงเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าตามหาแหล่งน้ำลำธารในมื้อนี้นะครับผมหาดักปูดักปลาในวันพุธที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแถมก็ยังมามันฝึกพอเฮ็ดบดอยู่นะครับได้ซุปใหญ่เลยนะครับแต่ว่าหาเบิ่งเบิดดอนแล้วก็มีต่อเดียวเลยแล้วครับผมออกจังไดดอกเฮ็ดบดรอบนี้ก็ได้ครับก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมติชมและก็แนะนำเข้ามาในรายการนะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับอ่ะเติมพลังก่อนนะครับก่อนเดินทางกลับบ้านพักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับผมบัน